สวัสดีครับ SB Motor นะครับ อ้าวมาแนะนำนะครับ วันนี้แนะนำรีวิวให้ดูแมคโครอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่นิยมใช้กันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นฮิตาชินะครับ ในนี้ เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ขีดสองนะครับ control สั้น เป็น สองร้อยขีดสองฮิตาชินะครับ รุ่น สองร้อย ตัวนี้เครื่องยนต์ใช้ของ Isuzu นะครับ เครื่องเดิมเขา หก สูบ หก บี ดี หนึ่ง Turbo นะครับ เป็น Isuzu หก บี ดี หนึ่ง Turbo ครับ อ่า ตัวนี้ให้ดูการทำงานนะครับ หลักๆก็ให้ดูเรื่องเอวนะครับ เอวช่วงล่างนะครับ ดีไหม ตัวนี้เอวดีนะครับ เอวแน่นดี แล้วก็ช่วงล่างเต็มนะครับ ช่วงล่างเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอวแน่นนะครับ เสียงเครื่องก็ติดเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ควันนะครับ หกสูบเทอร์โบ แล้วก็ช่วงนี้คันนี้ติดเมกะปั๊มแล้วนะครับ ติดเมกะปั๊มนี่คืออะไร ก็คือการตัดระบบไฟฟ้าออกนะครับ รถรุ่นนี้เดิมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าจะรวนนะครับ ถ้ารถเก่าไปแล้วจะรวน ให้ติดแนะนำวิธีแก้ก็คือติดเมกะปั๊มนะครับ ใส่เมกะปั๊มตัวนี้เป็นเมกะปั๊มใหม่เลยนะครับ จากศูนย์ใส่เข้าไปแล้วก็ระบบการทำงานไฟฟ้าจะตัดออกถูกตัดออกนะครับ ก็จะตัดปัญหาเรื่องไฟฟ้าเรื่องช็อตเรื่องรวนเรื่องค้างนะครับ หรือเรื่องโหลด ตัวนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องโหลดนะครับ ความลงความร้อนไม่มี ใส่เมกะปั๊มนะครับ เป็นเมกะปั๊มใหม่ ตัวนี้ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ สองร้อย อ่าการทำงานให้ดูนะครับ บุ้งกีก็ไม่หลวมนะครับ ไม่ดังอะไรมาก ตัวนี้เป็นรถเดิมๆก็เป็นเก่านอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเก่านอก มาจากญี่ปุ่นเลยอ่ารถใช้งานได้เลย ไม่ได้เสียอะไรมานะครับ มีแต่ระบบไฟฟ้าที่ตัดออก เพราะจะรวนเรื่องระบบไฟฟ้าจะค้างบ่อยก็ใส่เมกะปั๊มครับก็จบ ตัวนี้ใส่เมกะปั๊มใหม่ไปเลยจากศูนย์ฮิตาชินะครับ ส่วนช่วงแขน ไม่มีรอยดามรอยเชื่อมนะครับ ไม่ได้หักมา ไม่มีรอยหักมาแล้วก็ช่วงล่างเต็มนะครับ อ่าแขนเขินบูมเบิมแน่นปกตินะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูช่วงล่าง อ่าเห็นไหมฮะช่วงล่างเขา เต็มดีนะครับ แผ่นแท็กแผ่นโซ่เต็มครับเอวไม่หลวมครับ เป็นรถแมคโครอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะครับ มีคนใช้เยอะ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ สองร้อย เนื่องจากเป็นเครื่อง Isuzu ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะหาอะไรง่าย มีศูนย์บริการค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้หาช่างซ่อมง่ายครับ ก็ประหยัดหนึ่งเป็น Isuzu ก็จะประหยัดด้วย เป็นเก่านอกเดิมเลยครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับสำหรับใครที่สนใจนะผมลืมพาดูภายในห้องเก๋ง เดี๋ยวพาดูภายในห้องเก๋งก่อน อ่าเดี๋ยวด้านล่าง ช่วงล่างนะครับ ระบบเดินทำงานเลี้ยวได้ปกตินะครับแผ่นแท็กครบ เลี้ยวเดินเลี้ยวซ้ายขวาเดินเท่ากันนะครับ ไม่โหลดนะครับ แบบเป็น control สั้นนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมพาดูด้านในภายใน ระบบแผงควบคุม control หน้าปัดนะครับ เกวัดนะครับ มีนะครับเดี๋ยวผมดูเรื่อง เกณฑ์การทำงานนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่หกพันสองร้อย หกหมื่นสองพันชั่วโมง เออไม่ใช่หกพันสองร้อย หกหมื่นสองพัน หกพันสองร้อยชั่วโมงนะครับ หกพันสองร้อยชั่วโมง ตัดระบบไฟฟ้าออกแล้วนะครับ ข้างในแห้งเดิมดีอยู่นะครับ ด้านบนมีที่เปิด ระบายอากาศนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากติดระบบแอร์และอะไรเพิ่มได้เพิ่มเติมได้นะครับข้างหลังนี้เป็นกล่องคุม อ่ากล่องคุมพวกฟิวเขานะครับ ตัวนี้ อ่ะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับกระจกด้านหน้า พับเปิดได้นะครับ สำหรับใครที่หารถแม็คโครสองร้อยนะครับ พร้อมใช้งานราคาถูกนะครับ รับประกันรับประกันเรื่องราคา ถูกแล้วก็ใช้งานได้เลยราคาย่อมเยานะครับแกนไฮดรอลิกใสนะครับไม่เป็นตามดไม่มีรอยบาดนะครับ แกนไฮดรอลิกเขา ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจโทรมาถามได้นะครับด้านผมฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือฝากข้อความไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับเผื่อมีรถ รุ่นใหม่รุ่นไหนที่สนใจเป็นเครื่องจักรเครื่องมือก่อสร้างนะครับใหม่ๆเราจะอัปเดตอยู่ตลอดก็เข้าไปดูได้นะครับสำหรับใครที่หาเครื่องมือก่อสร้างเพราะว่าเรามีไม่เยอะนะครับนานๆแต่ละรุ่นจะมีมาทีก็ถ้าใครมาก็โทรสอบถามก่อนนะครับเพราะบางคันอาจจะขายไปแล้วหรือใช้งานเข้าหน้างานนะครับก็อาจจะไม่ได้ขายโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ